จะบ่ได้อยากขนาดเธอขนาดอยู่เนาะ
<laughs>
เลี้ยงแล้วรวยคืนดอกเงินปู่ครับ
ครับปู่
100และดอก70 บาทครับ ยืมดื่มปู่ตา200 บาทครับรวมเป็นเงิน340แล้วก็ใส่ไข่เอาเบิ้งกันเบิ้งดอกยืม รวมทั้งคนทั้งดอก340ถูกต้อง ใส่ไข่ให้ปู่60 บาทถูกต้องไหม ถูกต้อง เอายืม ยืมคือหูจักยืม60 บาทนะยืม
ครับปู่
ยืมฉลาดยืม ผู้อื่นเขาก็ฉลาดยืมเจ้าเบอร์เอ๊ะเขาก็ฉลาดยืมแค่เขาคือ เนาะยืมยืมเป็นผู้โชคดียืม
อืม
ถามว่ายืมได้ยืมได้ มือกบมือดักมือกบมือหมายแล้วยืมเลิกถึงแล้วก็ดูด้วย
ครับปู่สา ธุสาธุสาธุ
เรื่องมาค่ายถูกต้องเรื่อง
ครับปู่
60เด้อ
ครับ
ขนาดบอกตัวเดียวเลย
ครับปู่
อันนี้ ของอื่นนางนาคน้อยขอใส่คุ้มทางบุญไปเรื่อยๆขอให้ปู่ประทานโชคลาภให้ลูกให้หลานด้วยให้ไอ้ทิศจ่อยด้วย ไอ้ทิศจ่อยจะตายแล้วนะพ่อเมื่อวังหั่นน่ะก็กองเงา
พ่อ
คือพ่อบอกสงสารลูกปวดดาดำๆบอกว่าช่าง ลูกคนจะจ่อยบอกว่าช่างนะบอกก้อยพ่อก็หายไปแล้ว19น่ะ หายบอกก้อยไปแล้ว19แต่มันออกบ่ได้พอ19บ่คือ บ่ออกมาอยู่
บอกมาปู่
โอ้ยหายคืออย่างหายบ่ออก ให้ไปคืออะไรนะเรื่องมันคือง่าย ถ้าคือออกหูจักบ่ลืมออกตัวไหนจ้อย
ขอบคุณเลยครับปู่
พ่อบอกจ้อยน่ะ <coughs> พ่อบอกจ้อยน่ะ เรียน17มันบอก
ครับ
เรียนรถน่ะ17
แดด17มันนั่นฮอดปู่
ไปกลับได้เพราะว่าแต่ว่ามันบ่ถึงมา
ครับมันบ่ถึง
ไปนี่19ให้ก้อยไป19เมื่อบ้าน
ครับ
ให้ไปเติมน้ำมัน19เติมแล้วน้ำมันปลอมมา
มัน
โอ้เสียงพังหมด
เมื่อปู่ให้จอยมานั่นที่จอยบอกว่าปู่ให้เรียน17มันบ่ถึง ปู่เลยให้เรียน16ปู่ก็สิถึง
บาทนี่ก้อยไปเติมน้ำมันผิด เติม19มาเลย
ไปเที่ยว19
โอ้ยบาทนี้เสียงล้วนแล้วบาทตายคักๆว่าแค่
ฮอดบ้านไปกับปู่ จอย
ว่ามันติเขาได้เหมือน ลูกกลางโคกกลางป่าเรื่องบักจอยโค คือจังไงสิรอดยืม
ปู่ซอยแล้วปู่
เติมมากๆคือเก่าเครื่องพังแล้วยืมล้วนเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเขามาดึงรถซอยเนี่ย แต่ขั้นเติม16นี่บ่ได้เรื่อง
บ่ได้บ่ครับ
เปลี่ยนอีกแล้วเรื่อง โอ้ มาเปลี่ยนมือสุดท้ายเนาะเรื่อง เพื่อจังได้ตัวเธอไงสิรอดตัว ถึงมาแห่จนเงินน้ำเขาบอกว่าคือเก่าขั้นมาพอก็คือให้ค่าน้ำมันไปโรดลืม เนาะ ค่าน้ำมันจอยเอาก็คือ มาแห่ตุ่มขาปลาน้ำมันคู่เด้อเด้อ พ่อจะเคิมบารมือกับของน้ำ เงินจากของบ่มือกะเอ็มเปียน้ำเพิ่นไปจัก960เด้อเข้าใจว่า960น่ะ มือว่า960คันบ่มือมาเอา มองนี่แหละตัวมองสิรอดพ้น มองจะรุดพ้นนะเริ่ม
ครับปู่
960หรือจังไงก็มาฮอด เนาะ อธิษฐานเอาทั้งตัวข้าอยากได้960เด้อ หารู้ถึงมือให้โชคมารำด้วย อันนี้หมดยัง หมดแล้วหรือ อันนี้มาทางก่อนสักหน่อยเนาะ เอฟคือร่วมบุญมาฝากมาทางของบอกเสียคือคันไง นางผักกาดมานางกัญญาพัฒน์นางสมพงษ์นิจดาพืชกึกจ้า พร้อมกับนางพิกุล พันรังสีคือดอกปู นี่รอยชื่อซื้อถูกต้องบ่ถูกต้อง ขึ้นมาเนี่ยก็ถูกต้องกันทั่วกันยังว่าร่วม อันนี้นอทออุบลวัน คือหยังเป็นหยังบริษัทหยังมีชู้มีสี เอาหลายคือหลายอย่างเอามือนี้จะลุกขึ้นกว่าเลยเด้อ เอาให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้เฮงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอยู่หรือมือแห้งแต่คือโพดคือเกิดคือเก้าทุนน่ะ หกทุนบ่เอา นางรัตดาเขียวร่วมสร้างมหาเจดีย์กับองค์ปู่500 บาทขาย9คือถูกต้องไหมถูกต้องเรื่องแล้วเรื่องไม่รับว่าชับทุกตอนนี้เรื่อง นางกิ่งเพชรจันทบา นายมีคนใช้พร้อมครอบครัวร่วมค่ะสมสร้างมหาเจดีย์อามือโชคมือราบมือโชคมือไม้เฮงๆแล้วก็รวยทุกๆคนเจริญเจริญนะลูกนะ ไม่งั้นสิร้องเพลงสิจะมือพวกมาได้ เยี่ยม
ครับ
ใครจะมันฟอง บ่น้องลืมเขาบ่ได้ สิเฮ็ดจังได ได้พวงมาได้หนึ่งพวง สิขอเพลงหยังปู่ตาร้องได้ทั้งปวง แต่อยากได้ บ่อยากได้เมียหลวง แต่คอยอยากได้เมียน้อย โอ้ยกูจะรอดบ่มีเรื่อง อยู่กันเลยพวกมาหลอกมาได้ โอ้อยากเป็นนักร้องเลย ถ้าเป็นนักร้องเขาก็ให้ก็คือเรื่อง
ครับปู่
บักแช่บ่เนี่ย
จ้ะปู่
โอ้ ยว่าผู้อื่นผู้ไก่ใจแล้วใจแล้วบักแช่เองอุ้ยเอาแค่ข้อมันค่ะ คือว่าผู้อื่นไปหาพวงมาได้ แสดงว่ามันให้ผมมาหน้าคุ้มปูตาเรื่อง แสดงว่ามันใหญ่หลายบอกคือเขาเราต้องคิดว่า นายเอกชัยพวงหูงานนางวิไลวันกล่องกอดคารวะองค์ปู่970ถูกต้องไหม แล้วองค์ คืนต้นคืนดอกปู่ตาด้วยค่ะ ให้680ไปเลยโนพอมแพมไม่ถูก ใจบ่ถือเขาบอกคืออื่นที่ได้เรื่อยๆ680มันบ่ถือ
สองคนจ้ะปู่
แต่ว่าใจเธอแล้วคนถือ มันเป็น340เข้าใจยัง
จ้ะจ้ะปู่
แต่บักเคยอือมือนี่คล้ายๆมา970บอก
ครับปู่
ไม่ใช่ ให้บักเคยอือใช่ไหม960
960
960มาเร็วเอามา ก็ออกมา ไปพันกับไม่โทษ มาเร็ว960 960เอายืมข้าวหน่อย960โอ้ยอย่ามันพอทอดคือโอ้ยเดี๋ยวมันบอกแค่อีก
พอ 40 ปู่สิพอ 40
ทอนไป40ปึ๊บมันบอกแค่อีก960ทอนไป40ตรงกับดอกไหม
ตรง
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 ครับ
กับดอกไหม
จ้ะปู่
นี่คนหัวดี บอกแค่ จำไว้นะ วันนี้ทั้งวัน ให้จ่าย ให้ใช้ค่าค่าย960แต่ต้องเอาใบละพันมามันจะถือได้ข้อคือ เข้าใจไหม ถามว่าบอกแค่อื่นคือได้อยู่แล้ว ถามว่าบอกแค่อื่นมันจะขี้ถี่ไหมไม่ มันถ่ายเร็วเรื่อง960
ครับปู่
เดี๋ยวจะยืมมันละ แต่ว่ายืมก็คือหายบ่ ขันหายก็ได้บ่หายบ่ได้ก็ยืมแล้ว เดี๋ยวเจอสิพึ่งขากันนะว่า คือ
ไปพันมา
มันตกโตหนวดโตขึ้นแต่ตัวอยากได้เนาะ
ไปพันมาโชว์อีกทอดไหน
มันเป็นจังซั่นเรื่อง
ครับปู่
โอ้ยที่ไปหอดตัว
โอ้ยปกติตนเรื่องแค่
ครับ
เรื่องมือแค่นี้แหละพอเมื่อตนเมื่อตนมือหารอด แค่คือมือนั่งแต่มือนั่งแต่มือกับพ่อมือ
ปู
ปกติตนคือเรื่อง โอ้ยพ่อให้ยืมไป60ก่อนมา เรื่องพ่อสิหายขึ้นเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
พ่อบอกยืมบ่ค่อยมีเงิน
ครับ
เอายืมเอาไปต่อขึ้น60
สาธุสาธุปู่
ให้แค่นั้นละ
ครับ
โอ้ยหมดกระเป๋าหมดคักเนาะ
ครับเรื่องเงินปู่ครับ
ว่ามันเอาไปใช้ตีบบอกใช้ตีบให้ผู้ขาว
ไปที่ผู้สาว
บ่ครับบ่ให้ได้ให้ปู่
ยืมพ่อหลวงหัว โอ้โห ขอขอ
เอาให้ไปต่อขึ้น60เลยยืม
ถูกต้องแล้วบ่ปู่
คือข้างคือไง
สาธุสาธุ
ก็คือใช่ไหม พอเธอเอกฉลาดที่มาหามา960มันบอก อ้าวให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้ทุกผู้ทุกคนรำด้วยก็ให้ถูกหวยทุกคนนะลูกนะ โค้งทุกทายจะเยี่ยม
ครับปู่
ว่าหายว่าได้ดอก ว่าหายว่าได้ เมื่อคู่ว่าขั้นบ่ถือเรื่องวันหนึ่งสิปิดว่าจ่าว่าขั้น
ผู้ชายกันไล่
โอ้ยปิดว่าจ่าพ่อก็สิได้เว้า แต่ขั้นนี้พอให้ถือผู้ใครจะเปิดว่าจ่าคุยทุกวันเลยคุยให้ปู่แต่โอเคได้เลยปู่จะจัดให้เลยเนาะให้อื้อยืมพ่อให้อื้อยืม
อีหลีอีหลีบ่ปู่ อันตรายบ่ปู่โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายโนพอมแผมไม่อันตรายเพราะลูกหลานใครเบิกทุกคน
สาธุ ครับปู่
ยึดเบิกไว้แล้วว่าไม่ใครรวงหรอกยืม
ครับปู่
งานนี่ว่าไม่ใครรวงเนาะ
ครับ
เพราะว่าพอบอกคือว่าโค้งอาจจะได้คนสุดท้ายกับว่าจะได้ทุกคนเนาะ
ครับปู่
ถามว่าวันนี้ลูกร้านจะปลอดภัยไร้กังวลไหมปลอดภัยแล้วลูกเด้อปลอดภัยทุกคน พ่อหายแล้วก็ยังว่าหายแล้ว ถามว่าทวนทุกไข่ให้บอกเชื่ออีก ให้มันใช้ค่ายมา960ถูกต้องแล้วลืม
ครับปู่
960ถูกแล้วเด้อ
ครับ
970พอแม่น960ค่อยใช่ เด้อ
ครับ สาธุสาธุปู่
เยี่ยมกับพ่อให้ไปต่อขึ้น60ขั้นพ่อให้แต่ว่าเดี๋ยวเงินจากบาทอีก
ครับปู่
ขั้นพ่อ ให้แล้วเยี่ยมกับมือเงินต่อขึ้นเด้อเยี่ยม 60 เนาะ
ครับปู่ ครับ
คือว่าเปิดขวัญถุงแล้วลูกเด้อ
ครับ
เอาให้ได้เฮ็ดได้สร้างได้กินได้สร้างน้ำกันเนาะ
สาธุสาธุปู่
ฮะ มือหยังบ่บาด
บ่มีครับปู่
หมดหรือยัง
เบิดแล้วครับ
ดอกกระจายถูกต้องแล้วนะ
ครับ
พอเอาร่วมกันแล้ว340มา เว้าพึ่งดอกแล้วเนี่ย
ครับปู่
ดอกเก๊กคือมันบอก
ครับ
ดอกเก๊กคือพอให้ยืม200มันบอก
ครับปู่
ร่วมกันเป็น140มาเรื่อง
ครับ
แล้วก็มาร่วมทั้งต้นน้ำเป็น340ชวนไข่มดแดงไป อีนั่งกอยเอาไข่มดแดงมาให้พ่อ ไปกองฉลากเขาทาอยู่นะ เขาทากินไข่มดแดงเรื่อง
ครับปู่
เขารอกินไข่มดแดงทุกๆคน เขาว่าปู่ตามายามใดจะเอามาต้อนว่าซั่น ให้เลขเขาเข้าว่าซั่น ถามว่าปู่ตาเข้าไปได้เรื่องบ้านงานเรียบร้อยแล้วนะ
ครับปู่
เขากินอิ่มหนำสำราญเขาก็ปล่อยมาสักตัว แต่ว่ามืออีนางหนึ่งเรื่องอยากบอกยากจะนอนอยู่นะเอาไข่มดแดงให้ก็บ่กินว่าซั่นหนูไม่เคยกินป้าคือบอกไงบ่รู้จักของสูงสิเพราะว่าจะสิ
ไข่มดแดงของสูงติปู่
ว่าของสูงตัวไข่มดแดงพอกินไหมอีนางหนึ่งบ่กินยืม
ครับ
พวกไม่ได้มาฆ่าข้ออยู่เฮ็ดจังได๋ก็บ่กินในเมื่อบ่กินพ่อได้ถามอยากหยังบอกมาหนูไม่กินไข่มดแดงเพราะว่ากินแล้วหนูแสลงว่าซั่นอ้าวคือว่าจังได๋กินหยังค่ะสิ่งที่หนูกินปู่ตาก็รู้ว่าซั่นจะกินอะไร กินหมกฮวกว่าซั่น
อืม
โอ้ยแข็งแรงแรงกว่าไข่มดแดงว่ะบ่ได้แต่มันยังบ่งอกคักว่านี้เรื่อง
ครับปู่
อยากกินหมกฮวกว่าซั่นอ้าวพ่อจะให้พ่อจะให้ไปซื้อเลย เพราะว่าวันนี้พ่อไม่ได้พกหมกฮวกมา พ่อพกแต่ไข่มดแดงมา พ่อก็เลยว่า ถ้าอย่างนั้นหนูจะเปิดให้พ่อนะว่าซั่นหมกฮวกหมกละ ฮู้จักบ่ปู่ตาหมกละเท่าใดว่าซั่นอีนางอยู่กองสลากน่ะเรื่อง
ครับปู่
พ่อก็บ่ฮู้จักแล้วพ่อก็ว่า มันหมกเท่าใดล่ะอยู่กรุงเทพฯน่ะมันว่าหมกละ90พ่อก็เลยว่า 90 กับ 90 ตัวมาถึงอ่ะปู่ตาว่าจัดให้เลยแล้ว
ครับปู่
อีนางนั่นไปผลสุดท้ายก็ยอมแพ้พ่อคือเก่าเนาะ
ครับ
พ่อซื้อหมกฮวกให้90 บาทนะพ่อนะว่าซั่น90 บาทมันดีใจว่าซั่นยืม
ครับ
ไปถึงหมกฮวกเนาะมือแค่นี้แหละบ่มือหยังหลายเนาะ
ครับปู่
เอาไข่มดแดงกินเป็นบางคนเด้อ
ไข่มดแดงกินเป็นบางคนติปู่
เป็นบางคนผู้เขาบ่กินกับมืออีนางมันสิ90มันเด้อมันสิหมกฮวก เนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เอาแค่นี้เนาะ อ้าวให้ลูกรักมือโคกมือราบมือโคกมือไม้ทุกผู้ทุกคนรำด้วยขอให้ถูกหวยทุกคน นี่ก็ก่อน
จ้าปู่
เก็บเงินใช้กระปุกออมสินไว้เท่าไหร่ ได้พ่อจักบาท
บ่รู้จ้าปู่
บ่เคยหยอดบอกข้าง
หยอดอยู่จ้าปู่หยอดแต่เหรียญห้า
โอ้ยเป็นยังคือเบาเดือนสิบแค่นั้น
ปู่นับให้ปู่ป้องก้อยบ่ได้หยอดบ่ได้นับบ่มีเตียปู่มันแต่หยอด
หยอดเหรียญห้าเหรียญสิบ
หมดจักนับไปไหมขึ้นเดือนขึ้นดาวแล้วเข้าใจยัง
ครับปู่
จ้าปู่
ขึ้นเดือนขึ้นดาวใช้กระปุกออมสินไว้ก็ออกมานับ คันพ่อเอามาใช้ก็มาใช้กันตัว กระปุกออมสินเอ้ยบอกข้าเถิด ได้กระปุกออมสินยังมือเท่าไหร่970
970
กระปุกออมสินได้970เด้อ
ครับปู่
จ้าปู่
เอาต่อชื่อมือใช้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆทุกๆคนจะเดินจะเดินนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่
เจ้าซื้อซื้อค่าซื้อ บ่ซื้อจักมื้อ ศูนย์
60
คนบ่ซื้อตายเลย
ผมก็บอกป่วยพอทำตั้งแต่มื้อแรกเลย
16 60
เออปู่ที่เขาว่า16บ่แม่น
เป็น 60
06 ค่อยสิแม่น
16
16บ่แม่น
เราก็ให้เอกได้
10
เราให้เอก
บ่เต็มเลย
เราให้เอกส่งมื้อเนาะ 900
ครับนั่นล่ะแม่ครูอาจารย์บอก
เราให้เอกตลอดเนาะ960เนาะเอก
ไหน
ตั้งแต่
ก็ฟาด90แล้วหลาย
ต้นคลิป
มั่วๆไป
ทีมงานทุกผู้ทุกคนเทิงแอดเทิงทุกๆช่องนะครับเนาะก็ทำเพื่อ FC ที่บ่ได้มาสักการะกราบไหว้ปู่นะครับมีแต่รวมปัจจัยมาครับเพราะว่าก็อยู่ต่างจังหวัดครับมันก็มายากนะครับบางท่านก็อยู่ต่างประเทศครับค่าการค่างานครับก็มาบ่ได้ครับแม่ครูก็บ่ได้นิ่งนอนใจเลยครับเด้อครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้ครับขนาดก็พาลูกศิษย์ลูกหาครับไปนั่งสมาธิจำศีลครับอยู่วัดปู่เททอง อยู่หน้าหอปู่หน้าศาลหน้าหอปู่ลีเฮาครับก็ตัวเลขก็ได้570กับ90ในเนาะแตงโมเนาะครับปู่ยังย้ำตัวเก่าตัวเดิมคือเก่าครับนี่แหละครับได้ตัวใดมาครับก็แบ่งปันพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเพราะว่าคันบ่มีพ่อแม่พี่น้องครับ ทั่วโลกทั่วประเทศครับร่วมแรงร่วมใจให้กันเป็นหนึ่งครับสร้างอันใดเนาะครับเนาะก็บ่สำก็สำเร็จอยู่ครับแต่ว่ามันก็สำเร็จยากเนาะครับคนผู้หนึ่งผู้เดียวเฮ็ดบ่ได้ครับก็ต้องคือปู่ว่าน่ะครับลูกหลานของปู่มันหลายเนาะครับต่างคนต่างซอยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยมันสิแล้วเองก็แม่นคำเคยปู่ว่าอีหลีครับพระมหาเจดีย์19 เมตรครับ ไปประมาณ 70% เด้อครับเด้อเพราะว่าสร้างเสยกำลัง รอยอดกำลังเฮ็ดยอดอยู่นะครับอย่างสวยงามครับด้วยบุญบารมี FC ทั่วโลกทั่วประเทศครับที่มีแม่ครูหอมหวนครับที่เพิ่นเป็นสะพานบุญใหญ่พาลูกศิษย์ทั่วโลกทั่วประเทศได้เฮ็ดได้สร้างหลายวัดหลายวาครับผมและก็มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อหนึงเป็นมื้อวันจันทร์ ครับมื้อวันจันทร์วันจันทร์นี่เนาะแตงโมเนาะมื้อวันจันทร์ที่1เมษายนพ.ศ. 2567ครับปู่บอกว่าแต่งขัน19แต่งขัน19ที่ถวายปู่ที่แรกบ่แตงโม
ว่าแต่งกัน19ถูกต้องว่าซั่นว่าค่ะ
ครับแต่งขัน19ถูกต้องแล้วครับเฮาก็พิจารณาเนาะครับเนาะ19อาจจะเป็น109ก็ได้ครับผมเฮาก็พิจารณาเอาครับคำว่า19ครับแล้วก็ปู่ตาเนาะครับเนาะปู่ตา ให้คุณมัชชิมากับผู้สัตย์ทรายนะครับที่เพิ่นฝากปัจจัยมาทางช่องแอดยิมพร้อมกับให้ทิปทางทีมงานกับแอดยิมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่มีกระจิตกระใจครับแบ่งปันค่าน้ำมูกน้ำมันให้ทางทีมงานครับผมไก่สุกๆมันๆครับให้ได้ขึ้นเป็น ล้านๆเท่าครับผมแล้วก็ผู้ให้คุณมัชชิมาเนาะครับเนาะ90เด้อครับเด้อ90แล้วก็ผู้ให้คุณนวรัตน์ครับว่าคุณนวรัตน์เพิ่นเป็น FC ทางแม่ครูเนาะครับเพิ่นฝากกระเป๋า กระเป๋าแบรนด์เนมเนาะพร้อมกับเงินปัจจัยมารวมถวายยอดเจดีย์ ครับผม จำนวนเงินก็หลายพอสมควรครับก็คือเครื่องแสนครับผมก็หลายบาทพอสมควรครับปู่ก็เลยให้คุณ นวรัตน์คุณแม่นวรัตน์เนาะครับเนาะ90คือกันครับกับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะแล้วก็ปู่ตานะครับให้คุณนวรัตน์ ครับผม3ตัวก็คือ790ครับผมแล้วก็ ให้2ตัวคือ90ครับเอากับพิจารณาเอาแล้วก็ปู่ให้น้องกันยาวน้องกันยาวก็สบายที่แตงโม ครับน้องกันยาวครับนอนเป็นโย2อาทิตย์แล้วบ่ได้มาหาหมู่ แต่ว่ามือล่ำปวดปูเททอง น้องกันยาวฟื้นขึ้นมาอีกแล้วครับ <laughs> ฟื้นขึ้นมาไปล่ำน้ำมูอีกได้อีกแล้วครับแมวเข้าชีวิตเนาะครับเนาะครับแล้วมื้อนี้น้องกันยาวก็มา ครับมาน้ำหมู่แล้วก็ปู่ได้บอกว่าเอ้าเอาไปซื้อยาเด้อ ให้น้องกันยาวไปซื้อยา มื้อนี้ ซื้อด่วนเลย ครับ97บาทให้น้องกันยาวกลัวซื้อบ่ได้วางสลีว่าแตงโมแม่นบ่ ครับยาขนาด97นี่ครับผมเฮาก็พิจารณาเอานะครับเนาะ97ก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อครับเด้อเฮากันไว้ครับผมอันนี้สำหรับผู้ให้น้องกันยาวก็คือ97ครับสำหรับ <coughs> เสี่ยเอกเนาะครับเนาะเสี่ยเอกครับเอาเงิน มาที่ยืมผู้ไป200ครับผู้เอาดอกร้อยละ40แม่นบ่ครับก็เป็น340บาทครับผม วันนี้ เสี่ยเอกก็ได้พวงมาลัยผมรวมกับเกวันนะครับเนาะเป็น680บาทผู้บอกว่าบ่ถูกต้อง ครับเสียปู่ได้บอกให้เสี่ยเอกเอาธนบัตรแบงค์พันขึ้นไป ปู่ทอนขึ้นให้เสี่ยเอก40 บาทเด้อครับเด้อ ทอนขึ้นให้เสี่ยเอก40 บาท ครับผม ทอน40 บาทถูกต้องดาวสันแตงโมเงิน960นี่แค่นได้ทอน40 บาทถูกต้อง ครับผมแล้วก็แอดยิมก็ได้ขึ้นดอกขึ้นกำไรให้ปู่แล้ว ครับขึ้นดอกขึ้นกำไรให้ปู่แล้ว แต่ว่าอยากได้ขันยิ้มเด้ว่าซั่นปู่ว่าครับแอดยิมก็เลยทำบัตรธนบัตรแบงค์500ให้ปู่ ปู่ก็เลยอ้าวจะยิ้มไปต่อทุนกันพอบ่ให้ก็สิบ่ยังบ่เหลือเนาะว่าซั่นว่าครับปู่เลย ทอนขึ้นมาให้แอดยิมมาต่อทุน60 บาทแตงโม ครับ90กับ60ตัวเดียวกันเด้ครับ60นี่60นี่เป็นตัวเลขที่ปู่ชีปะขาวประทานโชคให้พ่อหำตั้งแต่ ประมาณตองวดก็ได้ ครับตั้งแต่ตองวดก็ได้ครับผม ปู่ให้ไอ้ปู่ตาให้พ่อหำ19แต่ว่าปู่ตาได้ถามปู่ชีปะขาวว่าแม่นบ่ ครับปู่ชีปะขาวว่าบ่ถือ ตัวที่มันถือปู่ตาถามว่าตัวใดปู่ชีปะขาวปู่ชีปะขาวได้กระซิบปู่ตาบอกว่า06 3ตัวก็คือ106กับ FC กับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้กับปู่ตาทอนเงินให้แอดยิม60 บาทนะครับเด้อ60 บาทครับเฮากับพิจารณาเอาครับถูกคำเบาคำจาของผู้มีรางวัลครับสำหรับFC ท่านใดครับจะไปออมครับพี่น้อง ครับ ซื้อไอ้มีโชคมีหมานแล้วก็ฮู้จักออมเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องก็ได้ฮู้จักเก็บจักออมแน่ครับครับ จักออมมื้อละ970 บาทครับ ครับผม970 บาทนะครับเด้อออมมื้อนี้ครับคือว่า FC ท่านใดครับ มีโชคมีหมานแล้วก็ฮู้จักเก็บจักออมแน่บ่แม่นว่าไปซื้อกินเบิด700โอ้970 บาทครับผมสำหรับ ปู่ท่อน ให้แอดยิมว่าถูกต้องแล้วแอดยิมใส่ไข่ปู่ท่อนให้60 บาท ใส่เอกใส่ ธนบัตรแบงค์พันเนาะครับปู่ท่อน ปู่บอกว่าให้ใส่เอกใส่ไข่960 บาทครับปู่ท่อนให้ใส่เอก40 บาทก็ถูกต้องแล้วครับพิจารณาเอาดีบ่ดี40 60อาจสิมาเทิงบนเทิงล่างนะครับเด้อครับเฮากับพิจารณาเอาทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลเพราะว่า40ก็ไปตรงกับ ดอกปู่พอดี ครับไข่มดแดงครับคำว่าไข่มดแดงไข่มดแดงปู่บอกว่ากินได้เป็นบางคนว่าซั่นว่า อยู่กองสลากกินเป็นบางคน ผู้เพิ่นไปกินมกฮวกผู้ลางคนก็กินมกฮวก90 บาทว่าซั่นว่าราคามกฮวกก็ได้เฮากับพิจารณาเอาสำหรับปู่ให้แตงโม ปู่ให้แตงโม ปู่ให้แตงโมเท่าไหร่แตงโมที่จุดบ่ครับ
17
ปู่ให้แตงโม17 บาทเนาะครับเนาะครับผมแอดยิมก็ลืมจดครับผม ปู่บอกว่าจังไดก็แตงโม
ปู่ว่าแตงโมบ่มีเงินค่ะ ยืมยิ้มก็บ่ให้ ปู่เลยให้ 17
ครับ โอ้ ปู่ว่าครับ แตงโมบ่มีเงิน คันพ่อบ่ให้ก็สิตายถิ่มซื่อๆ
ค่ะ
ครับยืมยิ้มยิ้มก็บ่ให้ว่าซั่นว่า ปู่ได้ให้17บ่แตงโม
จ้ะ
ครับกับพิจารณาเอานะครับเนาะครับอันนี้แตงโมครับเจแตงโมนะครับเนาะแตงโม ครับ ครับปู่ให้แตงโม17ครับก็ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมเนาะแตงโมเนาะครับครับเด็กก็ยังเป็นตัวเก่าตัวเดิมมักก็ตามกันบ่มักก็ผ่านครับเพราะว่าทางช่องเป็นแค่แนวทางเด้อครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผม ครับพ้อกันอีกเทื่อนึงครับประมาณ 5:20 น.ครับแอดยิมสีมาสรุปฟันโค้งโค้งสุดท้ายให้หลังจากแม่ครู่สรุปแล้วหลังจากแม่ครู่ครับถามปู่ตาเป็นการส่วนตัวปู่ชีพขาวเป็นการส่วนตัวแล้วครับ 5:20 น. 5 โมงเช้าเลยครับเด้อประมาณ 5:20 น.แอดยิมสีมาสรุปฟันธงโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกทุกท่านครับที่ลงคลิปได้ไปลงผิดลงถูกบางเทื่อครับลงมีแพงเพียงเกมแกมไปก็มีครับมันก็เฮ็ดงานหลายอย่างเนาะครับเนาะถึง ลงเพลงแม่ครู่ผสมไปพร้อมเพราะว่าแม่ครู่เพิ่นก็เฮ็ดช่องเพลงบัดนี้ทางช่องทีมงานนี่ก็ต้องถ่ายแม่ครู่ไปนำเพราะว่าก็ ครับ มันก็ติดไปนำกันบัดนี้ครับเพราะว่าลงไปแล้วบัดก็ลบออกว่าเบิดบัดนี้ครับก็ครับ
ค่ะขาดตกบกพร่องจั่งใดทางทีมงานเราเนาะ
ครับขาดตกบกพร่องประการใด
ค่ะ
ครับก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ
ขอโทษขออภัยค่ะ
ครับพ่อแม่คุณแม่พ่อคุณแม่ก็ทักมาบอกอยู่
ค่ะ
ครับบ่แม่ครับทางช่องก็บ่ได้เจตนาครับก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ
ค่ะ
ครับครับเพราะว่าคันพ่อแม่มาบอกแล้วแอดที่พวกทางทีมงานก็แก้ครับทางแอดก็แก้ให้แล้วล่ะครับผมครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆมื้อนี้เฮามารวยไปนำกัน ครับกับบุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวกับปู่ตากับองค์ปู่ลีครับด้วย
ห้า ค่ะ
60 90
ค่ะ
ครับแล้วก็ไข่มดแดงปู่90มื้อนี้ล่ะ
เลข ค่ะ
ครับหรือว่า570 570ปู่ชีพขาวเฮาครับก็อย่าลืมครับให้โชคๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนตัวเลขมักส่วนตัวตัวใดครับแตงโม
ค่ะ แตงโมก็มัก16กับ60ค่ะ
ครับแตงโมมัก16กับ60ครับแอดยิมมัก60ครับพี่น้องมักกับชอบตามกันบ่มักกับพันครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ